สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนัส ดั้มซิ่งนะคะ โอ้ทุกคน ตอนนี้รถนัดขึ้นไม่ได้ ทางชันมากเลย ตอนแรกนะคะ เอา โอ้จะพูดก็พูดไม่ถูกอะ <laughs> เสียวหลังอะทุกคน ตอนแรกอะนัดถอยไปเองแล้วใช่ไหม ตรงช่วงนี้ แล้วทีนี้ มันขึ้น มันขึ้นยาก มันขึ้นยากแล้วมันก็ติด ติดท้ายอะ จนได้เอารถไถดันขึ้น ดึงขึ้นนะคะ แล้วทีนี้นะก็เลย แล้วก็เลยรอบนี้ให้เสี่ยเต้ยมาขับดู แล้วอีกอย่างเบรกนะก็เบรกไม่อยู่ด้วย เลยให้เสี่ยเต้ยลอง พอเสี่ยเต้ยลองปุ๊บขึ้นไม่ได้เลยทีนี้ ดึงแล้วขึ้นไม่ได้เลยทุกคน ดัมก็ไม่ลงด้วยเลย ที่สำคัญ เว้ยเสียว อันนี้เป็นการทำทางนะคะ ทำทาง ขึ้นสวนยาง เป็นการทำทางที่ลำบากมาก ขึ้นมาขึ้นมาลูกแม่ ต้องใช้รถไถดึง โอ้โห สุดยอด เท่เลยอะ น่ากลัวมาก โนเสี่ยเต้ยแปลดินมาอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคน ไหวไหม ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะเสียวหลังมากอะตอนนั้นถอยลงไปอะ แล้วทีนี้เบรกก็เหมือนจะไม่อยู่อีกต่างหากนะทุกคน เป็นงานแรกนะคะ ที่ท้าทายมากแบบนี้ ไม่เคยเจอหรือทำงานแบบนี้มาก่อนเลย สงสัยงานนี้เดี๋ยวให้อาบังวิ่งคนเดียวนะเนี่ย เสียวหลังชิบเป่งเลย รถแรง เตรียมดูรถแรง <laughs> แรงผู้เดียวโหลดวันนี้ <laughs> ว้าน่ากลัวเกินเลย รถไถยังเสียวเลยอ่ะ อบังมาแล้ว โอ้อบังทำไมใส่ดินน้อยแท้ เบรกเขาดีนะคะ เบี้ยวไม่ได้นะถ้าเบี้ยวมีตกทางแน่เลย ใจเย็นๆนะลูกพี่ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้าย เบียดซ้ายหน่อยเบียดซ้ายหน่อย ทำไมเขาลงไปแบบนิ่มๆวะ <laughs> ทำไมเขาลงไปแบบนิ่มๆ ไอ้เจ้าของไหลฟู ฉี ขวก จิตขี้ เสี่ยเต้ยมาละ ลงลงดำลงดำลง เดี๋ยวจะไปหัดขับแมคโครแล้ว <laughs> งานแบบนี้ไม่สู้ เสียวหลัง เดี๋ยวหัวใจจะวายบนรถคนเดียวก่อน ขนลุกหมดอะตอนถอยอะ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ เนี่ยแตะเบรกตั้งแต่บนนี้เลยแหละ ค่อยๆปล่อยนะ เพราะว่ามันดึงอยู่แล้ว ดูฟังเสียงเบรกนั่นวะ เริ่มง่ายแล้วนะคะ เริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มจะไม่หวาดเสียวแล้ว คนดูไม่หวาดเสียวหรอกแต่คนขับนี่แหละ ดำลง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ